ก็สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พามา ชมบรรยากาศนะครับ จุดชมวิวผาพญากูปรีครับผม อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศสวยงามครับผม ช่วงหน้าฝนครับเขียวชอุ่ม ชุ่มชื่น เป็นจุดกำเนิดแม่น้ำหลายสายนะครับผมหล่อเลี้ยงชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ อยู่ข้างทาง ทางระหว่าง วัดไพพัฒนาไปช่องสะงำครับ ประมาณนี้ครับผมบรรยากาศ